นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเลิกกับแฟนก่อนงานแต่งเพื่อนจนเพื่อนบอกว่ามันเป็นลางร้ายกาลกิณีมีคนมาปรึกษาว่าเพื่อนที่คบกันมาเป็น10ปีที่เราเคยคิดว่าสนิทวันหนึ่งเขาจะแต่งงานตอนแรกเขาก็มาชวนเราไปงานแล้วก็ไปอยู่ในขบวนขันหมากฝ่ายชายเพราะญาติฝ่ายชายมีแค่3คนต้องการคนถือขันหมากทั้งหมด9คนซึ่งเราก็ยินดีเพราะเจ้าบ่าวเราเองก็รู้จักแต่สุดท้ายเพื่อนก็ทักข้อความมาบอกเราว่าเราไม่สามารถให้อยู่ในขบวนขันหมากได้อีกเพราะเราเลิกกับแฟน ย้ำว่าเป็นแฟนไม่ใช่สามีเรายังไม่ได้แต่งงานเขาเอาน้ามาอ้างเอาพระมาอ้างว่ามันไม่ได้มันเป็นกาลกิณี คืออยากรู้ว่าเราควรจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดีคะเพราะเอาจริงๆเรารู้สึกแย่มากๆรู้สึกตัวเองถูกด้อยค่ามากเราเข้าใจในส่วนของความเชื่อนี้นะแต่เราคาดหวังว่าเพื่อนจะปกป้องเรามากกว่านี้อย่างน้อยก็แก้ตัวให้เราหน่อยก็ได้ว่าคนที่เลิกแค่เป็นแฟนยังไม่ถึงขั้นแต่งงานกันนะหรือเราเอาแต่ใจตัวเองมากไปหรือเปล่าคะเพราะนั่นมันงานของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ผมคิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราเสียหน้าเสียความรู้สึกแล้วเราก็มองว่าการที่เราคบกับเพื่อนมาเป็น10ปีเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่มันสำคัญจริงๆเหรอเราเลิกกับแฟนมันก็เลยเป็นกาลกิณีของความรู้สึกของความเป็นงานมงคลหรือเปล่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่าตัวเราเชื่อในเรื่องแบบนี้ไหมแล้วสิ่งที่เรามีความคิดที่จะหมุดหมายไปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราเลิกกับแฟนเราเชื่อว่ามันเป็นกาลกิณีในชีวิตของเราจริงๆหรือเปล่าหรือการที่คนมามองเราแบบนี้เราก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคสำหรับเราแต่ยังไงแล้วก็ตามอย่างที่คุณคิดก็คือถูกต้องอยู่แล้วว่ามันคืองานเขาเขาอาจจะกรองคนที่ดีเยี่ยมที่สุดมาในงานของเขาก็ได้หรือเขาอยากให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ perfect เขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น เรื่องราวในชีวิตนั้นมีมากมายแต่ไงแล้วก็ตามอย่าลืมเด็ดขาดว่าเราไม่ได้เป็นกาลกิณีของชีวิตของเราถึงคนอื่นจะมองเราเป็นกาลกิณีในความคิดของเขาแต่สิ่งที่เรากำลังเป็นกำลังทำมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีมากขึ้นก็ได้เหมือนกันผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่างานแต่งเป็นงานมงคลงานหนึ่งแล้วการที่เราเลิกรากับแฟนหรือสามีรวมไปถึงภรรยาก่อนเข้าพิธีก็อาจจะไม่เป็นมงคลอันนี้ผมไม่เคยได้ยินเป็นการส่วนตัวแต่ผมอาจจะเคยได้ยินคลับคล้ายคลับคลาว่าเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเคยมีอยู่จริงแต่แน่นอนอาจจะเป็นลางร้ายเช่นเลิกกับแฟนพ่อแม่เสียก่อนที่จะมางานหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเช่นหย่าร้างกับสามีภรรยาก่อนสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นความเชื่อทั้งหมดเลยซึ่งความเชื่อนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้หรือจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้แล้วแต่บุคคลเหล่านั้นว่าเขาเชื่อในเรื่องอะไร แน่นอนหลักของศาสตร์ฮวงจุ้ยโงเห้งดวงดาวบนฟากฟ้าเรามีความเชื่อมากมายที่จะบอกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริงอย่างตัวผมเองเวลาผมไปต่างประเทศผมก็จะชอบแวะวัดชอบไปเสี่ยงเซียมซีชอบไป เรียนรู้เรื่องราวต่างๆว่าวัดนี้เขาจะเป็นอย่างไรชีวิตหนึ่งชีวิตก็จะมีความเชื่อในชุดความรู้หนึ่งเท่านั้นเราก็แค่โน้มเอียงตามไปนั่นคือเจ้าของงานเขาทำให้ดีที่สุดในแบบของเขาเท่านั้นพอส่วนเราจะทำให้ดีที่สุดในแบบของเราอย่างสิ่งที่เราทำนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณทำแบบนั้นมากกว่าไม่จำเป็นต้องใส่ใจว่าคนอื่นจะคิดไงกับเราจงใส่ใจสิ่งที่เราคิดกับตัวเองดีกว่าการไม่ใส่ใจคนอื่นไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องแคร์ใครเลยแต่เราแคร์เขาในแบบพอดีเราต้องเผื่อใจไว้ในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งเรื่องราวของตัวเราเองเราก็ต้องเผื่อใจไว้เช่นคบกับแฟนเลิกรากันแต่งงานกับสามีภรรยาแล้วก็หย่าร้างกันเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามอย่าลืมเด็ดขาดเรียนรู้จะเข้าใจวันนี้คือสิ่งที่เขาเชื่อแล้วมันเป็นแบบนั้นเท่านั้นเองความเชื่อก็คือความเชื่อบางคนเชื่อแบบนั้นเชื่อแบบนี้เหมือนคนไม่ทานเนื้อวัวก็บอกว่าเนื้อวัวเป็นยานพาหนะของเจ้าแม่กวนอิมอย่างตัวผมเองผมชอบทานเนื้อวัวมากๆแน่นอนฝั่งพ่อของผมป้าผมเขาชอบกินเนื้อวัวแต่ญาติของฝั่งป้าหรือญาติป้าเนี่ยไม่กินเลยไม่แตะด้วยซ้ำเพราะเขาเชื่อว่าการทานเนื้อวัวเป็นสิ่งที่ลบหลู่ท่านเจ้าแม่กวนอิมอะไรแบบนี้เป็นต้นซึ่งผมไม่ได้ไม่เชื่อหรือว่าเชื่อแต่ผมกลับมองว่าผมชอบเนื้อวัวเพราะว่ามันถูกปากมันรู้สึกลิ้มรสไปแล้วเฮ้ยมันใช่เนื้อวัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆแต่แน่นอนล่าสุดไม่นานมานี้ผมก็ได้ฝันเห็นเจ้าแม่กวนอิมท่านก็มาแจ้งนิมิตหมายอะไรบางอย่างแจ้งข่าวแจ้งสิ่งบางสิ่งที่ผมจะต้องเรียนรู้ต่อไปสิ่งเหล่านั้นก็คือสิ่งที่ผมอาจจะลบล้างความเชื่อบางอย่างว่าจริงๆแล้วเจ้าแม่อาจจะมียานพาหนะเป็นวัวก็จริงแต่ท่านก็ไม่ได้เลือกที่รักมากที่ชังใครทานเนื้อวัวท่านไม่รักหรือใครไม่ทานเนื้อวัวท่านรักมากกว่าผมคิดว่าทุกเรื่องราวในชีวิตมันมาสอนเราในเรื่องบางเรื่องว่าถึงแม้คุณทานเนื้อวัวก็จริงแต่ยังไงแล้วก็ตามท่านอาจจะยังเมตตาหรือว่ายังรักเราอยู่ก็ได้เหมือนกัน เรื่องราวนี้มันสอนให้เราเรียนรู้ว่าความเชื่อต้องแยกแยะความเชื่อต้องพินิจพิจารณาอีกทีหนึ่งสอบทานมันอย่าเชื่อตามๆกันสังเกตที่ดีว่าเรื่องราวในชีวิตของเรามีอะไรบ้างที่ดีไม่ดีเรียนรู้มันให้ดีๆแล้วเราก็จะมีความสุขไปกับมันอย่างแท้จริง และเราก็จะไม่หลงงมงายกับมันไปไกลเกินเอื้อมสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กำหนดค่านิยามหนึ่งคือสิ่งที่บัญญัติขึ้นมาว่าเป็นแบบนั้นบางคนก็ถือบางคนก็ไม่ถือมันแล้วแต่คนเลยผมคิดว่าบางงานเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจซ้ำว่าเลิกกับแฟนหรือไม่เลิกกับแฟนอาจจะสนใจว่าคุณเกิดราศีอะไรคุณเกิดเวลาอะไรเวลาเกิดคุณเป็นกาลกินีหรือเปล่าชื่อนามสกุลคุณเป็นกาลกินีหรือเปล่าเรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงแต่แน่นอนผมเชื่อว่าเรื่องราวทุกๆเรื่องราวในชีวิตมาสอนเราอยู่เรื่องนึงว่าอย่าเชื่ออะไรอย่างงมงายเราต้องมีเหตุผล อย่างผมเองผมก็เป็นคนเชื่อเรื่องดวงแถมยังเป็นหมอดูอีกด้วยซ้ำผมก็ยังมีความเชื่อว่าคนเราไม่ได้เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราผ่านเข้ามาในชีวิตเราตลอดเวลาแต่เราเลือกที่จะเชื่อสิ่งที่มันเชื่อในสิ่งนั้นก็คือเรารู้ว่าดวงคืออะไรดวงคือพิมพ์เขียวดวงคือสิ่งที่มันบอกเราว่าเรากำลังทำสิ่งนี้นะแล้วมันก็เกิดผลลัพธ์แบบสิ่งนั้นนะเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่เราดูดวงเราดูดวงเพื่อให้เรามีสติ checklist ตัวเองสอบทานตัวเองว่าเราทำสิ่งนี้ไปหรือเปล่าถ้าเราจำไม่ได้ไม่เป็นไรและนี่แหละคือสิ่งที่เราเคยทำมันจะย้อนกลับมาสนองเราอย่างแน่นอนอย่างสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนี่เป็นเหตุผลว่าเราแค่เรียนรู้ไปเรื่อยๆท่ามกลางเมฆหมอกอุปสรรคขวากน้ำว่ามันก็เป็นแบบนั้นแหละคนเรามีความคิดไม่เหมือนกันเราเองไม่ต้องเสียใจไปแล้วก็ทำตามสิ่งที่เราเชื่อนั่นแหละจะดีที่สุดและดีมากกว่าถ้าหากว่าเขาไม่ให้เราเข้าขบวนขันหมากก็อาจจะพอเข้าใจได้แต่ถ้าเพื่อนไม่ยอมให้เราไปงานเลยอันนี้จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าการที่เราเรียนรู้เรื่องหนึ่งในชีวิตว่าเขาว่าเป็นกาลกิณีมันคืออะไร เราเป็น ลางร้ายของงานหรือเปล่าเราเป็นนิมิตหมายที่ไม่ดีของงานหรือเปล่าหรือตัวเราเองสถานการณ์ต่างๆมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าผมคิดว่าจริงๆแล้วเราคิดอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยให้เราก็เป็นอย่างนั้นในสิ่งที่เราคิดอันนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าผมคิดว่าการเลิกรามันก็คือการเปลี่ยนผ่านในชีวิตไม่มีอะไรแย่ความตายการเกิดไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรแย่ในธรรมชาติสิ่งนั้นมนุษย์ให้ค่ากันขึ้นมาเอง ดวงดาวบนฟากฟ้าในวันที่เราเกิดมา บางก็บอกว่าเรามีวาสนาบางก็บอกว่าเราอาภัพแต่จากที่ผมคิดในแบบธรรมชาติเลยก็คืออาภัพแปลว่าเรื่องราวเหล่านั้นคุณไม่ได้สนใจมันเลยคุณทำดีแค่ไหนหรือทำมากมายเพียงใดคุณก็กลับมองว่ามันไร้ค่านั่นแหละเขาเรียกคนอาภัพส่วนคนมีวาสนาก็คือคนที่ทำเพียงแค่เล็กน้อยแต่เขามีความเชื่อมั่นอันแรงกล้าเขาอาจจะทำมากกว่าคนอื่นก็ได้เหมือนกันและเขามีความเชื่อที่ไม่เคยเสื่อมคลายเขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาทำในเรื่องราวเหล่านี้มันจะย่อมส่งผลดีต่อเขาอย่างแน่นอนมันก็จึงปรากฏเห็นเด่นชัดตามไปเรื่องราวเหล่านี้คือคนอาภัพกับคนวาสนามีสองสิ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงก็คือสองคนนี้จะเชื่อและไม่เชื่อในเรื่องราวใกล้ๆกันและเขาก็จะมุ่งมา่ปรารถนาว่าทำสิ่งนั้นต่อไปต่อเนื่องไปหรือเปล่าบางคน ละเลิกกลางคันบางคนยังทำต่อไปท่ามกลางอุปสรรคขวากน้ำนี่แหละคือความแตกต่างเมื่อความเชื่อมันก็มาบอกเราว่านั่นคือวิธีป้องกันคนเรากลัวกลัวความทุกข์กลัวปัญหากลัวอุปสรรคแต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่กลัวเรากล้าเผชิญเรารู้ว่าฤกษ์งามยามดีที่สุดในชีวิตไม่ได้ฤกษ์ของเลขที่เป็นมงคลแต่มันเป็นเลขของความรู้สึกว่าเวลานี้แหละเหมาะสมที่สุดไม่ต้องรอทุกอย่างมีเวลาของตัวเราเอง ฤกษ์ที่ดีคือฤกษ์ที่พร้อมทุกคนพร้อมเพรียงกันนั่นแหละคือฤกษ์ที่ดีสำหรับชีวิตของเราสุดท้ายนี้ทั้งนี้งานใครก็งานคนนั้น เรียนรู้และเข้าใจว่าสมมุติเรามีงานของเราถ้าเกิดเหตุการณ์เดียวกันหรืออะไรก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกเพื่อนว่าเราเลิกกับแฟนซึ่งนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดหมดในชีวิตของเราเองเราอาจจะติต่าง หรืออาจจะพูดในเชิงแบบภาคเศษไปว่าเฮ้ยยังคุยกันอยู่ช่วงนี้อาจจะทะเลาะกันบ่อยนิดนึงแต่ยังไม่เลิกกัน หรือยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องเลิกกันก็ได้แล้วก็พูดหลังแต่งงาน ผมไม่อาจจะบอกว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องที่เพื่อนเราที่คบกันมาเป็น10ปีให้ความสำคัญหน้าที่เราคือต้องสังเกตการสังเกตเป็นทุกอย่างของชีวิตของเราเลยมันบอกเราว่าให้เราทำอะไรไม่ทำอะไรในจังหวะนี้และจังหวะมันสำคัญมากๆจังหวะคือแม่บทจังหวะคือทุกสรรพสิ่งถ้าเราควบคุมจังหวะได้จริงเราจะสามารถควบคุมเหตุการณ์ทั้งหมดได้รับรู้เรียนรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญให้เราค่อยทำหลังจากนั้นจะดีกว่าเรื่องเรื่องหนึ่งมันสอนอะไรเราหลายๆอย่างมันสอนให้เรารู้ว่าเราควรพูดไม่ควรพูดอะไรว่าเราควรตัดสินใจหรือไม่ควรตัดสินใจอะไรในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองแล้วนี่เป็นสิ่งที่สำคัญกว่ามันสำคัญกว่าความเชื่อมันสำคัญกว่าทุกสรรพสิ่งไม่ใช่ว่าเราเลิกกันหรือไม่เลิกกันแต่บางเรื่องเราไม่ควรบอกไม่ควรพูดอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญการสื่อสารเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วหนึ่งเราจะเก่งขึ้นและมีความเข้าใจมากขึ้นว่าเราควรทำอะไรในณเวลานี้เท่านั้นเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ